จะเขียงสีโนรักฟาร์มล่ะครับเพิ่นเฮอมาซื้อได้ครับไม่ได้ซื้อครับ
เอาใส่น้ำนัวมัน
บ่เป็นหยังจ้าอยู่นี่ก็มีอีกหลายเสียดายแหน่ก็สิน้ำขมเพียผู้ลางคนนะ
ไม่ เสียดายเลย ถ้าเขาโค่นกระเทียมโค่หอมแล้วมันหอมดีเอ้าหอมบะ พริกขี้หนูอย่างคัก
ที่จริงหม่ำมันบ่ได้ใช้เวลาในการสุกโดนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อ่อมหม่ำอ่อมไข่หลังเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง
แซ่บแท้แน่นอน
อูเพียควายอาย โอ้ย สั่งคนเด้
เอาสวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง เนี่ยพากย์คลิปมาได้ครึ่งคลิปก็ต้องเริ่มใหม่เพราะว่าตั้มมายืนเฝ้าคือจั่งสิเว้าอิหยังก็บ่เว้า แล้วทรายก็เลยบ่รู้สิเว้าหยังต่อไป <laughs> ทรายก็เลยสิได้พากย์ใหม่ ไปไปเฮ็ดกับข้าวไป เฮ็ดกับข้าวสู่ทรายกินเด้อ อั่นเบิ่งทรายสิบอกมื้อนี้พ่อสิอ่อมม้ามเด้อ ให้ตั้มเตรียมตะไคร้ หอมแดง กระเทียม แล้วก็บักพริกแห้ง แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวผักโหระพากับผักอีเลิศทรายจะไปเก็บเองจ้ะ โอเคบ่
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ เมื่อนี้วันละอ้อมม้ามแต่มามาบายเบิ่งมีดคือมีเฮาไปเลยสนุกก็เลยมาฝนซะก่อนครับเราไปซอยม้ามอ้อมแซ่บๆครับ กับข้าวเทงครับกำลังจะเทงตอนนี้ พอดีได้หินใหม่มานะไม้สำริดไอ้สร้างสำริดเพิ่น มีแม่นหินเพชรเด้ หิน เพิ่นว่าไป ขุดอัน ขุดหลุมจะตั้งเสาบ้านฝั่งแดงหั่นละมันอยู่ด้วยพื้นดิน เป็นหินโบราณเราก็เลยมาเอาเครื่องเจียเครื่องแต่งให้มันเป็นก้อนหินฝนมีด มันเฮาดีครับพี่น้องเฮาแล้วก็มีลุยง่ายแต่ว่าฝนแข็งจักน้อยนานเฮาครับ แต่ว่าคันได้เฮามีลุยง่ายไปเลยครับพี่น้องก็เลยห่วยคือที่การแท้ว่าไอ้สมิธซะเนาะก็เลยเอามาฝนมีด เดี๋ยวฝนมีดเฮากันเด้ออย่างละเป็นเอ็ดซอยม้ามครับพี่น้อง
พ่อน้อยเป็นคนฝนมีดคมครับผม <laughs> บ่ย้านเมียครับผม
<laughs> ยานอยู่ได้หาลังเทื่อก็ได้ <laughs> ยานพิษเจอแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้แช่แข็งไว้พี่น้องระงัดออกบ่ลองมือกัน เดี๋ยวโชว์พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับเรามาอ้อมกินเทงมานี่ครับ มาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอ้อมม้าม ม้ามอยู่ทางลุ่ม ม้ามบักใหญ่เด้ จะเขียงสีโนรักฟาร์มล่ะครับเพิ่นเฮอมาซื้อได้ครับไม่ได้ซื้อครับ สีน้ำใจเพิ่นเฮอมาอยู่มากิน แล้วก็จะมีไข่หลังนำครับฟรีทั้งหมดครับอยู่นี่มีได้ซื้อจังอันครับ ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าของเคียงไอสีโนรักฟาร์มเฮา เดี๋ยวเราแกะลองมันกันเด้อบัด
ละลายแล้วบ่ครับพ่อครับ
นี่ท่านได้คักกระดอรุ่นนี่ยังแข็งแน่อยู่แต่ก็พอได้แล้วละบัด
พอโลดพอนั่นล่ะมันจั่งคัก
เอาไป ล้างน้ำละลายน้ำจนพอแห้งพี่น้องเอาไขมันออกจังหน่อยกันเด้อ
สถานการณ์บ่เคลียร์ปานใด
เหนียวร้อนไปเลยละมีมันติดเล็กๆน้อยๆแล้วเลยก็ลูก
ลืมเอาออก สถานการณ์บ่เคลียร์ไว้แต่เช้า
เออลืมตัวลืมว่าอ้อจะซ่องแข็ง
เออมันก็หลายธุระเฮ็ด
มื่อนี้ก็ถึงไปซื้อปูนมาเฮอสร้างเพิ่นในไอ้สร้างเพิ่นในก็เลย เป็นลืมบัดนี้ อันนี้มาไข่หลังเด้อพี่น้องละอ้อมเสื้อเดียวกับมาถึงไส้อ่อนของนี้มันไส้อ่อนไส้เพ เสียบๆกันเดียวเด้อพี่น้องเลย
ทำทำงานแล้วแล้วบ่ครับ
แล้วแล้วเด้อจ้า เว้าจนคอแห้ง <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียว คันคุณตาสำริดอยู่ข้างฝาเลาก็สิแบบฟังทรายเว้าอิหยังน้อ หม้องนี้ตั่วเฮ็ดแจ่วฮ้อนแซ่บนะ
เออก็สุดยอดนะลูก
นี่รอบหน้าคันเราเนาะ
นะ ยำกรอบๆดีเนาะ แต่กรอบดี
ใส่เบิ่ง นั่นเด้ละลายแล้ว
เออตัวนี้อ่อนแล้วพี่น้อง มันต้อง
อันนี้ม้ามนะคะ
มามันพี่น้องนี่นะ
ปาดมีดพ่อเป็นตะเข้าคัก
พ่ออย่าเฮ็ดตอนน้อยหลายเด้อ
โอ้ยฝนใหม่บางท่านได้หรอโอ้ใหญ่ๆบุลูก
ใหญ่แบบว่าพอดีบ่หมายถึงว่ามันสิหดเข้าเดะ
แม่นมีกินหยาบ่ พอดีคำ โอ้ ได้ตัว
เชื่อหมอหมอเรียนมา
ได้เลยเดี๋ยวจัดเถอะ
ป๊าดสดอีหลีเดะพ่อเบิ่งข้างในยังแดงใจวายอยู่
อืม โอ้ย แซ่บแล้วลูกคะแนนนี้นะ
จักทรายสิเฮ็ดแซ่บบ่เด้อ
แซ่บเอ็ดให้มันแซ่บ
บ่ จั่งซั้นบ่พอ
เออ
คือแต่งตัวมัดผมคือเด้อครับมาแต่ทางใดนี่ครับ
มันทรงผมนี่เป็นทรงผมบ่สระหัวจ้ะ
โอ้คันไปข้างนอกนี่แต่งตัวดีคักขนาดครับผม
เอ้า มื้อนี้ไปสถานที่ราชการเดะมื้อนี้
คันอยู่บ้านนี่ครับผมสุดสุดนอนตั้งแต่เช้าฮอดค่ำมับครับ
มันก็จั่งซั้นล่ะคนเฮ็ดเวียก มื้ออื่นก็สิปรุงปลาแดกเนี่ย
เทศบาลนัดพบ
เทศบาลนัดพบมื้อนี้ เพิ่งได้ทรัพย์สมบัติจากพ่อมาเทศบาลก็นัดพบเลย
เสียภาษีที่ที่ดินบ่ครับใช่
แม่นจ้ะเสียภาษีตามกฎหมายไป เพิ่นช่วงนี้เพิ่นออกมาสำรวจแล้วก็พื้นที่แล้วก็จัดการพวกเสียภาษงภาษีหั้นแหมจ้ะ
อันนี้ใส่เพี้ยครับผม
ใส่เพมันครับพี่น้องขมๆเฮาเดี๋ยว
อ่อมขมติล่ะเนาะมัน
เมื่อนั้นพอเอาพกบีไว้สิเลยวะ
อย่าถามหานะ ใส่ส่ำนี้บ่ต้องคิด
โอ้ยแม่นบ่เลย
แนวขมขมอย่าไปคิดพ้อมันหลาย
อ๋อก็พอได้ขมอยู่ดอกนี่ก็ได้ ไม่แจ้งตาใสได้แล้วลูก
ทรายรู้เดะว่ามันอยู่ไส
อยู่ไสครับ
เลยบ่บอก
มองเลยวะ
ฮะ
มองเลยอ๋อเอ้าใส่ไว้เสื้อวะ
โอ้ ย เอาไปเสี่ยงไว้แล้ว
หกบี
แจ่วจ้ะพี่น้อง อ๋อใส่พริกแห้งพริกสดติหนิ เอ้าลืมสากตำ ตะไคร้สิเป็นทุบเอาเด้อจ้ะเดี๋ยวพอสิซดมันสิเป็นเสี้ยน <laughs> ไฟคือดับ
ใส่กางเกงยีนโกปานห่านครับผม
โอ้ย ทรายจ่อยจนใส่กางเกงเอวยี่สิบห้าได้แล้วจ้าพี่น้อง จะแม่นดีซะน้องมะลิเอาไปเบิด อันมื้อนี้ ทรายสิเฮ็ดเทคนิคแบบว่า ที่จริงทรายควรจะแยกม้ามออกจากอันนี้นะจ๊ะแต่ว่าบ่เป็นหยัง
ไม่นะเรียกมาเถอะรั่วแรง
ม้ามนะเวลาคั่วนะมันจะ มันจะมุนแหมจ้ะมันจะเละคือทรายเฮ็ดมาหลายต่อหลายครั้งมันจะเละที่นี่ทรายก็เลยมารู้ว่าคันเราเอามาลวกน้ำพอให้มันแบบว่าเซ็ตโตเข้าแล้วเราเอาไปคั่วไปอ่อมน่ะมันจะบ่มุ่นจ้ะ หรือว่ามื้อนี้มันสิมุ่นเดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะ ก็บ่แม่นว่าต้มจนสุกเด้อจ้ะพี่น้องลวกพอให้มันเซ็ตโตเข้า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้า
เอากลับมาคู่มือละไปรษณีย์ยกเว้นแต่ว่ามีได้ของส่งทางนี้
ใส่สิเอาเลยจ้ะ
เอาใส่น้ำนัวมันอยู่นี่
บ่เป็นหยังจ้ะอยู่นี่ก็มีอีกหลาย
น้ำโนของตัวนี้หลายลูกไอ้ของม้ามนี่ ล้างไม่กัน
เสียดายเนี่ยก็สิน้ำขมเพียผู้ลางคนละ
โอ้เสียดายอยู่นะ
ไปหามาพวกดีคันอยากขมกะ
อันนี้ใส่สูตรกระถินน้อย <laughs> เดี๋ยวจงมือละใส่สูตรของพ่อน้อย
จ้ะ ขจัดความคาวออกไปแล้วส่วนหนึ่งอะ ได้สามสิบกีบใส่คือสิงามเนาะ สิอ้อมเลยเด้อจ้าบัดนี้ คั่วบักพริกให้มันหอมจักหน่อย ลืมตะไคร้ แบบนี้ลงไป หอมบ่ค่ะ
ในการในการลูกหอมเครื่องปรุง เวลาเขาโค่นกระเทียมโค่หอมมันหอมดีโค่ตะไคร้
เอาน้ำเปล่ามาเดี๋ยว
ใบมะกรูดเลยลูก
ยังเดี๋ยวกันเอาน้ำเปล่า โทรหาจำอีกแล้วมาจำบ่ ใบบักกูดมาขัวใส่น้ำจักสองใบนะ
งานตัวแข็ง
คล้ายๆกับพริกหม่ามนะครับเนาะ
ซ้ำนี่ก็บ่พอเอาไปจำเขาก็บ่พอ
นั่นนี่มันนี่กันชุบไปดู
หน่อย หม่ามมันนั่นเด้ครับ
มันหยังมันดิบ
อืม
มันมันดิบข้างในเพราะมันฟีด ใส่ใบบักกูดลงไปขัวมันจักหน่อย
อืมเอาหอมบ่าย
โอ้
นั่น
เปลี่ยนบรรยากาศเลยบัดนี้
เยี่ยมกินปึ๊บเลย ดูโดดพี่น้อง
ขัวใส่ลงไปเลยค่ะ
พริกขี้หนูยางคักนะโคมาเดี๋ยวลูก
ซ้ำกินอ้อมน่องงัวเด้อนี่อ้อมมาก ตื่มน้ำแล้วเด้อจ้าบัดตอนนี้
แต่พ่อก็จะได้ยอดมาคิดมันเจอยังไงเดี๋ยว
ไปหามาโอ้ยก็สิได้ครบ ใครแต่สวนอยู่ใกล้ สิบ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดอุจุ แต่ว่าเราก็ต้องใส่ไปเพื่อให้ม้ามมันสุกเข้าถึงข้างในเนาะ
เรียนยอดมาคิดเยปางก็ได้พี่น้องเลย
จนสิปรุงหม้อแล้วหาวัตถุดิบยังบ่ครบ
มันคือเบอร์กูดแต่ละลูก ก็ได้อยู่แล้วเนาะ
มันหมอก
เอาติดรูโดดไปนำจังหน่อยนี่
บักพริกอ่อนหลายอีกไปเป็นตาได้หมกอีก
เอาสำนี้ละไว้กินหมากมันเนี่ย
เราเด็ดนำหมู่นี้จั่งซี้ได้บ่ครับพ่อ
กะได้อยู่ลูก มันกำลังโป่งไหมเพราะว่าเด็ดไปครั้งนึงแล้วเด็ดเด็ดหมากมันแล้ววะเนี่ยกำลังแตะออก
คันสมมุติว่าเรา
เพราะซุ ซุมนี้ผัดเบอร์แก่มันลูกเลยปล่อยให้มันอ่อนขึ้นมากัน
คันสมมุติว่าเราแบบว่าเอาใบนำจั่งซี้มันไปใส่ได้บ่ครับ แล้วก็นำ
ก็ได้อยู่ลูกแต่มันก็มีแซ่บซ้ำเบอร์อ่อนเพื่อมันสีกึ่งอ่อนเบอร์เริ่มไปหาอ่อน
อ๋อ
ถ้ามันแก่หลายก็มีเยอะกระดอก <laughs> ได้ละสำนี้ก็ได้นี่พี่น้องลูโดดติดพร้อมได้
สุดยอด อืม อุ๊ยเดี๋ยว
ระวัง
ๆ ๆ ใส่ อื้อ เท่ขนาดครับผม
เทกับกระปุกผงชูรสนี่บ่ อั่น ระหว่างนี้เราก็จะปรุงจ้ะพี่น้อง ใส่ผงชูรสไปก่อนเลย แล้วก็ใส่เกลือจ้ะ เกลือสิอันนี้จักหน่อยเพราะว่า อ่า อ่อมทรายเนี่ยทรายสิใส่น้ำปลาแดกนำเด้อจ้าพี่น้อง แต่บ่ได้ใส่หลายใส่พอให้มันนัว ใส่น้ำปลาก่อน บางคนเพิ่นอูเพี้ยจั่งซี้เพิ่นก็บ่ใส่น้ำปลาแดกเลยจ้ะ ใส่ประมาณนี้พอให้มันนัวนัวหอมหอมจ้ะ
โอ้ในการนี่เลย หอมละ เลย ซุกเข้าไปอ๋อ
นี่เราก็อูไปให้น้ำมันเหลือพออุจุตามที่เราต้องการ ที่จริงม้ามมันบ่ได้ใช้เวลาในการสุกโดนเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่านี่ม้ามเฒ่าพ่อแช่ช่องฟรีซแล้วลืมมาละลาย มันก็เลยทางในมันก็สิสุกยากจักหน่อย หอมจ้ะ ขาดบ่ได้คือผักอีเลิศ มีแล้วบ่พริกข้าวพอ มีโหระพาจ้ะ เวลาอ่อมพวกม้ามพวกเนื้ออิหยังสิใส่โหระพาเด้อค่ะพี่น้องสุดยอด มีใบผักหอมเปรย์พร้อม โอ้ หอมหรือยัง
หอมเนาะทรายเนาะ อื้อฮือ
สิเลิศแท้น้อ
เราสิลงข้าวคั่วตอนไหนนี่ครับ
ตอนสิปรุงนี่แหละ แล้วเราก็จะ มาเด้อ อ่อมม้าม อ่อมไข่หลามใบข้าวคั่วหอมหอมจ้ะ
แซ่บแท้แน่นอน นี่แหละพอมาแบบนี้
ใส่ข้าวคั่วแล้วเราก็ปรุงเลยเด้อจ้าพี่น้อง มาแล้วจ้า มาแล้ว เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง อูเพียค่อยอาย
ดู บ่ค่อยอาย
ออมหม่ำค่อยอาย
บ่ค่อยน้องบ่
บ่ มักผู้เฒ่าบ่ได้มักเด็กน้อย
โอ้โหบ่ดีแท้แต่ตอนไปจีบเขาอะนะ
ไผ
ใช่เลยดี
มีดอก
เอาใส่ใส่ใส่บอกตอนครับ
เขิน ฮะ
เอาเอาตอนบอกตอนครับ
อ่าซอยสามตำว่าเป็นหยังตำเออตำสงสัยบ่เป็นหยังทรายคือมักตำหลาย
เออ
เพราะว่าตอนที่ทรายเลือกที่จะมักตำเพราะทรายเห็นตำคุยโทรศัพท์กับพ่อกับแม่ ทรายรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนรักครอบครัว
นี่
แต่คันในอนาคตตำปะทรายก็ก็ตามนั้นล่ะจ้ะ
มันโอ้ยบอกไปดอกพี่น้อง
เพิ่นเป็นคนที่เว้ากับพ่อกับแม่ดีแรงจ้ะ มันก็เลยเป็นความประทับใจแรก
อืม อืม
แต่ก็เขาก็น่ารักอะล่ะตอนนั้นหน้าตานี่แบบโอ้ กินขาด
อืมเอาไปเลยครับผมเอาไปเลย
ตอนนั้นน่ะ
เยี่ยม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 ตอนนั้นครับตอนนี้ก็บ่ต่างกันหรอกครับผม
แต่บ่ต่างบ่ต่าง
อืม
มาได้ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับนี่ มากินอ้อมม้ามเสื้อกับไข่หลังนี่ครับนี่ นี่นี่นี่ เสื้อไข่หลัง ยอดมาคิดอ่อน ฮะขอสดเลยละ เบอร์มะกรูดเฮาพร้อมเดียวเลย หอมเฮาเดียว อืม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อืม
ปิ้งปลาแดกแจ่วแมงดา
ล่ำ
ประเดี๋ยวตอน
<laughs>
เอา ไหววะ
ซิมึงด้วยพอดีวะ
กุญแจคือฮะฮะยังอะไรยังอะไรเพื่อนยังนี่
อันมื้อนี้อ้อมม้ามซื้อกับไข่หลังตัว
โอ้ อ่ะสวัสดีครับมาได้เขาเที่ยงมาดิพ้นอ้อมม่ำได้พอหน่อย กับไข่หลังบ่
เอาเลยฮะ
ห่วยทิบเขาไปใส่เนาะ
มื้อนี้ไอ้ โอ้ไอ้สร้างไฟเพิ่นกินข้าวเองนำเดียว
อ่ะนี่นี่
โอ้หอนๆในตัวนี้มาไข่หลังตัวนี้
คำใหญ่ๆเลย
ทำไงกันนะ โอ้เขาอยากบาดคำครับมันนี้เขาล่ำกินดิบบ่ได้มันนี้กินสุกก็ได้
หวาน
มันจำเป็นเน้นบ่มีของดิบแม่ก็จะว่า
ได้ได้ไอ้มื้อนี้
เอ้ย
ตามหาดิได้ได้มื้อนี้ ต้องกินซุปนี่แหละ
อะไรสูงแสบแล้วครับพ่อหน่อยฝีมือฝีมือใครวะฝีมือใต้บ่
ฝีมือซ้าย
กระถินน้อยมื้อนี้กระถินน้อย
ไม่พ่อลูกกูนี่ก็ได้กินแสบเลยวะ เดี๋ยวให้เรื่อยเรื่อยจะจ้างมันกุก
ขอบคุณหลายๆไอ้
อืม เรื่อยจะจ้างมันกุกเก็บกับเขาสู้กินแสบให้
ไอ้สำริดมีค่อยมักรูโดด
อืม
ขอจะได้
เตะเตะ
นี่
เสือน้ำจังหน่อยก่อน
มักกับว่ามักกันตัว
บ่บ่มักพริกบ่บ่มักเผ็ด
ครับรูโดดน้ำ
จุกบ่หวานบ่มัก
สุดว่า
จุกเผ็ดเลยโอ้ยเงือดไหลกินได้หูแหลมนั่น
ท่านที่สีหวานเนี่ย
สุดยอดพี่น้องมาแล้วครับ
อืม
เฮ้ยอย่าทำมันท้อง
ระวังทางระวังทางไฟกับทางปูนผู้ใดรอ
นี่
ผมว่าผมรอกว่าเพิ่นเลย
กับว่ากับว่า
ผมเพิ่มเพิ่นนี่เป็นโรคสิบเพราะว่าเพิ่นเป็นโรคเก่าผมเพิ่มใหม่นึงเป็นสิบ แต่ว่าทางที่ผมมีโรคจักแนวความดันเบาหวานผมมีมั้งไม่ได้กินของแซ่บแต่ว่าทางไฟนี่เป็นโรคเก่าผมเพิ่มใหม่เป็นสิบ
อันนี้เพิ่มอันนี้ก็จะเพิ่มใหม่เด้อ
แซ่บปะ เพิ่มแล้ว
โรคเขา
โอ้มันเถ่า ก็จะว่า พี่หลานเถ่าหลายคนนี่ แต่ว่าอันนั้นนะน้ำน้ำทอดปลานั่นหัวงอกไว้ไว้เลยเจ้าจ้อยทอดปลาดูวะ
ดูน่ะ
ก็บ่งอกวะ น้ำคนตายทอดปลานี่บนนั่นดีนะครับหัวงอก
อ๋อ
ผมงอกหลายเลย
อืม
อ่ามันทอดปลา
ทอด
แห้งทอดแห้งงอกเด้
แม่นบอกคุณลุง
เพราะอย่างเพราะว่า คาร่ำก็เลยพยายามกินแตะป่า กระทอดกันนึ่งเนี่ย
บัดนี้เรานั่งย่างตามรถได้บ่เนี่ย เพราะมันตาฟางนี่กินขมมันไทยเดียวเลยนะ
เอาเลยนะครับ
นี่แหละครับนี่บียังก่อนนี่บีสำเร็จหรือบีหลี
บีแท้
บีแท้
บีแท้นั่นไว้เด้อนี่
โคกบีได้อันขาวๆทั้งนั้น
บ่
ของแท้
บีให้สำริดของครับพี่น้อง
ครับมันมันขมอำล้ำนะครับ
แซ่บแต่ว่าขาด
ที่เขาบังบ่โอ้ที่
จังหน่อยเนาะพอหน่อยที่ช่วยๆตรงนั้น
ลงมาที่เขาของที่บ่เนี่ย
เขาล่นกระดูกไอ้
ฮะ
เขาล่น
นี่แหละมันต้องขมอำล้ำแซ่บตัวออมบางเนี่ยมันคืออะไรออมบาง
โอ้
เลยค่ะได้
มันเบียดเราเหรอ
เตียงปลาขาวไหม
กิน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 
กินเลยค่ะ
เนี่ยไปมานั่งนี่กันเลยครับ เขามานั่ง
มาไอ้ไฟมา
กินเลยนี่มาเนี่ยขายออกทอดทัดได้หมด
นี่ครับมานั่ง
ขึ้นว่าจะทัวอยู่ดิ
มันบ่ผมสิใส่
ออกคือเราออกเข้าละค่ะ
โอ้ย
นั่นเห็นป่ะ
ยังไงยังอยู่
ตั้งไว้
ห้องตัว
ใช้บี มันใช้บีมันแสบไปเลย
แซ่บไม่เห็นเขาเฮียนี่ไหม
เขาแล้วโต๊ะ
ทั่วเถอะวะ
จ๊ะ
ก็จะมันแน่นวะ
อืมย้อนวันผมว่ามันเลยตกตกใจ
มันดีทบเครื่องเลยไอ้
แสบพวกเขา
อืม
เอาหน้าปางเขาไปใส่บัดนี้
อยู่น้ำหวานจ้ะ
ขอครับผมขอบีน้ำกัน
นั่นนะแล้วตัวว่าแล้วตัวมันใส่อันนั้น
หลานเคยกับมักขมอยู่
คุณลุงสาไฟเขากินขมป่ะล่ะ
กิน
อันใส่พ่อยังอูเนี่ยผัวใจพ่อเนี่ยแสบโลด
บ้าใส่กาด
น้องน้องป้อนเนี่ยแม่ไปอูเนี่ยเนาะ
เอา
เออแม่
บอกไปแล้วก็ยังบ่มั่นใจ
บ่มันใจว่ะเออแม่นเนาะบ่แม่นใส่พ่อยังอู
แต่ว่าเล่าอ่อน
ใส่น้องพ่อน
ไปสวงสวรรค์น่ะ
น้องพ่อนเนี่ยก็เมียพ่อยังอูครับผมลำลำน้องพ่อน อืมสั่งไปเอ้ย อยู่ๆเลยกินต้มบัง
อืมของดีเนาะ
มันคือบังเลยมันดำ
หอมดีเนาะ
แซ่บ
แต่ว่าว่าว่า
จังไง
บางบ่
ฮะ
บ่ทันได้กินบ่ทันได้
นี่เนี่ยอย่างผมผมลำก็คือบางตัวนี่คือเอาว่าเป็นบ่เด่น
มันก็เลยมันก็เลยเป็นบ่เคยบ่เลย
อ๋อตัวประเดี๋ยวจะต้มบางเอ้ยขัวบางขัวบางก็แล้วตัวคือเอา มันผมลำนึงนะ
อันนั้นก็เลยบ่ฮู้ว่ามันขมแบบไหน
ผมแบบนี้ละ เดี๋ยวผมลำลำบ่เด่น
บ่
ผมบักกะโหลมบ่แซ่บตัวผมดีผมอย่างเด้อ ผมลำลำผมเพียวผมบีมันแซ่บ ผมหน่องพ่อนแม่อูน่ะก็แซ่บ ว่าจะบ่กินเลย
เอาบ่กิน เอาออกใช่ไหมกัน
บ่มันแซ่บเลยกิน
ว้าย เฮ้เซิ้นหุ่นบ่ขันหาอยู่ไส
ว่าจะบ่กินมันคือแซ่บแท้กันนี่เลย เจ๊อดบ่ได้
เสียงสด
พี่น้องเอ้ย มือสร้างปูน
ครับก็ขอบคุณ
ได้กี่เดียดเนาะ
มือสร้างปูนครับ
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้
ครับครับ
อ้อมม้ามเสือกับไข่หลังครับกินกับไอ้สร้างสวิตกับไอ้ไฟกับไอ้สร้างไฟเพิ่นนะครับ
กับปิ้งปลาแดกไง
สร้างประจำ
กินปลาแดกไงเด้
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
เด้อครับมาแซ่บๆน้ำเดียวครับ
ผมรอได้แต่สมมุติเนี่ยรอรอ